สวัสดีครับผมwinjaidee DIY การตัดเหล็กนะครับนี่ท่อนยาวๆแบบนี้นะครับมันจำเป็นต้องมีนะวัสดุไปรองตรงปลายเหล็กนะครับนี่วัสดุที่นำไปรองนะครับมันจะต้องมีความสูงนะฮะนี่เท่ากับแท่นตรงนี้นะเวลาตัดมันจะได้ตรงนะครับ โอเคนะครับนี่นะนำไปวางกันแบบนี้นะ ก็ นะครับผมหน้าวัด สมมุติได้ตรงนี้นะครับผมนี่ นี่เวลานำไปตัดนะครับก็นะจะ นำไปวางแต่มันยังไม่ตรงนะครับมันจะต้องขยับนะให้นี่นะครับผมให้ตรงกับใบแบบนี้นะครับเห็นไหม พอขยับปุ๊บเนี่ยนะ วัสดุที่นำไปรองมันจะล้มนะครับมันจะล้มนะถ้าไปวางไกลๆนะต้องขยับตั้งกันใหม่กันแบบนี้นะปัญหานี้มันมีมานานแล้วนะครับผมก็ มาแก้ไขปัญหานะครับกันในคลิปนี้กันเลย ปัญหาตรงนี้นะฮะนี่มันมีมานานแล้วนะฮะปัญหาวัสดุที่นำมารองเหล็กนะครับนี่เพื่อตัดนะครับนะมันจะต้องขยับเนี่ยนะครับผมให้ตรงแนวนะครับใบตัดนะเนี่ยเวลาขยับนะครับผมมันก็จะล้มนะฮะล้มมันก็ต้องไปตั้งกันอีก นี่นะครับ พอตั้งกันอีกนะก็ ครับผมก็มาเล็งนะฮะเส้นที่ขีดไว้กันอีกนะครับเอาไม่ตรงกันอีกแล้วนะครับ นะฮะเนี่ยขยับมันก็ล้มอีกนะครับผมเดี๋ยว มาแก้ปัญหานะครับตรงนี้กันเพราะว่านะครับ และนี่นะครับวัสดุที่นำมาลองนะฮะถ้ามันไม่ได้อยู่กับนะครับนี่แท่นตัดเป็นประจำนะฮะเดี๋ยวมันก็จะหาท่อนนี้ไม่เจอนะครับผม เพราะว่านี่นะครับท่อนนี้มันจะสูงพอดีกับแท่นตรงนี้นะเวลาตัดมันจะตรงนะถ้ามันไปได้ท่อนอื่นมานะครับนะความสูงอาจจะต่ำกว่านะหรือสูงกว่านะครับการตัดมันก็ไม่ตรงนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ปัญหานะครับระยะยาวเลยนะครับผมก็มา ใช้ปัญหานี้มานานนะครับนี่เดี๋ยวนำเหล็กอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวนะครับผมนี่ เวลาใช้นะครับก็นะก็ จะลากออกไปนะเวลาใช้เสร็จก็มาเก็บนะครับเดี๋ยวจะมี นี่นะเดี๋ยวจะทำลอนนะครับผมทำลอนให้มันกลิ้งได้ด้วยนะครับนี่แล้วทำความสูงนะนี่ครับผมให้พอดีกับแท่นตรงนี้นะครับผม มันจะได้ทำงานนะฮะง่ายขึ้นนะครับผม นำเศษเหล็กนะครับนี่ที่เหลือนี่เหล็กอันนี้เหล็กฉากนะครับผมแล้วก็เหล็กแป๊บอันนี้เอาไปทำลอนนะครับนี่นะครับผมนี่ก็จะเหล็กยึดนะครับนี่เพื่อตั้งนะครับเนี่ยเพื่อตั้งแล้วก็นำฉากมาติดแล้วก็ นำ เหล็กแป๊บนะนี่ที่ทำลอนนะครับมายึดติดกันเดี๋ยวตัดเหล็กนะครับผมนี่ให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับกันทุกชิ้นเลยนะครับผมและชิ้นไหนนะครับนี่จะมาติดกันตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะ เอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตัดเหล็กชิ้นแรกนะครับนี่ก็มีปัญหาแล้วนะเพราะว่าเหล็กมันสั้นนะครับนี่นะครับผม เหล็กมันสั้นนะครับเนี่ยเวลา นะครับเวลาเอาไปล็อกไว้ตรงนี้นะมันจะเบี้ยวนะครับ มัน แก้ปัญหานะครับก็ นำเหล็กนี่นะครับอีกท่อนหนึ่งนะเนี่ยนะ ใส่เข้าไปนะเดี๋ยวนี่นะมันจะตรงนะครับผมนี่นะครับ มันจะตรง ตัดเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เหล็กฉากเนี่ยเดี๋ยวจะเชื่อมติดกับตรงนี้นะครับนี่นะครับผม และจะนำนะครับอันนี้จะเป็นแป๊บ4หุนนะครับนี่อันนี้ก็แป๊บ6หุนนะ แป๊บ4หุนจะอยู่ด้านในได้นะครับเราจะอยู่แบบเป็นลอนได้นะครับนี่ลื่นๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเชื่อมติดกับตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับทำเป็นลอนนะครับ วางเหล็กนะครับมันก็จะนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับผมส่วนนี่นะครับ ส่วนที่จะนำไปเก็บนะครับนี่ เวลาใช้งานมันจะได้ยกมาพร้อมกันเลยนะครับผมจะใช้ นะเหล็กแป๊บ4หุนเช่นเดียวกันนะตรงนี้จะเชื่อมนะครับนี่เชื่อมแบบนี้นะครับ แล้วก็ แป๊บ6หุนนะเดี๋ยวนี่ จะอยู่นี่จะอยู่ด้านใต้ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่ เวลาเก็บนะครับก็สวมเข้าไปเลยนะครับเวลาใช้งานก็ดึงออกมานะครับโอเคเดี๋ยวจะไป เชื่อมเหล็กนะครับนี่นะ แต่ละชิ้นนะครับที่เตรียมไว้แล้วนะครับให้เรียบร้อย นี่ได้ลอนแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวนำมาเทียบตรง แท่นตัดตรงนี้นะอันนี้นะ ว่านะครับนี่จุดกึ่งกลางของใบจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับผม เดี๋ยวจะเชื่อม แกนเหล็กนะครับนี่นะครับนี่มุมแบบนี้นะครับแล้วก็ เหล็ก6หุนน่ะจะอยู่ใต้ตรงนี้เลยนะครับเวลาใช้งานเวลาเก็บนะครับจะได้สวม เข้าไปได้แบบนี้นะครับ เห็นอย่างนี้นะครับนี่ยังไม่เสร็จนะครับผมเดี๋ยวจะเชื่อมเหล็กนะครับนี่ ยึดด้านใต้ในของแท่นตัดกันก่อนนะครับนี่เอามาเทียบกันก่อนนะครับผมมันจะ เมื่อใส่ท่อ6หุนเข้าด้านใต้นี้นะมันจะสูงกว่ากันนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะต้อง เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะ mark จุดคว้านนะครับ คว้านแท่นตัดนิดเดียวนะครับผมนี่ประมาณสัก ไม่ถึงครึ่งเซนด้วยนะครับคว้านนิดเดียวนะครับเดี๋ยวจะ mark จุดกันก่อนนะครับ เหล็กลอนนะครับนี่นะทำติดกับแท่นตัดนี่นะครับแท่นตัดเหล็กนี่ครับนี่เสร็จแล้วนะครับผมนี่เวลาใช้งานนะครับดึงออกมาเลยนะครับผม จะใช้งานให้มัน ไหลลื่นนะครับมันก็ต้องนำน้ำมันนะมาหยอดนะครับไม่ว่านี่นะครับผมเนี่ย เหล็ก ที่นะครับที่สวมเก็บเข้าไปตรงนี้นะครับหรือว่า นี่เหล็กลอนตรงนี้นะครับก็นะเอาน้ำมันเครื่องนะธรรมดานี่แหละครับผมน้ำมันเครื่องหยอดนะครับนี่เพื่อความหล่อลื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวนำไปใช้ วางเหล็กนะครับมา เพื่อตัดนะครับมาให้ตรงนะครับเนี่ยเดี๋ยว ใช้งานให้ดูเลยนะครับผมว่า ใช้ได้หรือไม่นะครับมาใช้งานให้ดูกันเลยนะครับนี่นะครับนี่ ลอนนะครับ เพื่อวางเหล็กนะ ตัดให้ตรงนะครับ เวลาใช้งานนะครับนี่ ยก เครื่องตัดเหล็กมานะครับ ลอนนี่ครับเพื่อวางเหล็กตัวนี้นะครับมันจะติดมาด้วยนะครับนี่ไม่ต้องไปหานะครับเนี่ยดึงออกมาเลยนะครับผมนี่นะครับผม โอเคนะครับผมเนี่ยถ้า ตัดเหล็กแบบนี้นะครับมันก็ไม่ต้องลากไปไกลนะครับมันก็ไม่ล้มนะครับเนี่ยนะเลื่อนไปเลื่อนมามันก็ไม่ล้มนะครับผม โอเคถ้าเหล็กมันยาวนะครับเนี่ยโอ้โหมันยาวไปนู่นเลยนะครับมันยาวไปเลยนะครับผม ก็ นี่นะครับดึงออกมาเลยนะครับ นี่นะครับนี่ ก็นำไปวางรองเหล็กกันได้นะครับ แล้วก็นำมาตัดนะครับผมสังเกตนะครับผมนะเนี่ยผมจะขยื่นไปขยื่นมานะครับเนี่ยครับผม สังเกตลอนมันหมุนได้นะครับเนี่ย นะครับผมเหล็กลอนนะวางเหล็กเนี่ยเพื่อมาตัดนะครับให้มันตรงนะไอตัววางนะครับถ้าอยากเป็นไม้มันล้มเลยนะฮะนี่อันนี้เป็นเหล็กลอนนะไม่ล้มนะครับเนี่ยแหมเลื่อนให้ตรงเป๊ะตัดกันได้เลยนะครับ เวลาตัดเสร็จนะครับผม เก็บเลยนะครับเก็บเลย จะได้ไม่ต้องไปนะครับผม ไม่ต้องไปหานะครับไม้หรือว่าเหล็กนะครับมาลองนะครับมันจะหาให้พอดีมันก็จะหายากนะครับผมก็ ทำเหล็กลอนนะครับ รับนะเหล็กนะวางตัดเหล็กให้ตรงนะครับผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมนี่ที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ